สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ผมพานั่งเบิ่งฝนครับ นั่งฟังเสียงฝน เวลาใกล้จะเลิกงานครับ 5 โมงกว่าๆ ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ รถสัญจรไปมา แล่นไปแล่นมานะครับ น้ำก็ท่วมถนน น้ำขังถนนครับ น้ำท่วมถนน ท่อระบายน้ำระบายบ่ทันครับ ฝนตกหนักเมื่อกี้นี่ครับ ตกอย่างแฮง แต่ตอนนี้ฝนอยากเบาแล้วครับ ฝนเริ่มจะหยุดแล้ว แต่น้ำตอนนี้ยังบ่มีท่าว่าจะลดเลยครับ พู้นครับ ประมาณครึ่งล้อรถมอไซค์แล้วครับ ริมๆ นี่แล่นแทบบ่ได้ครับ ต้องไปแล่นอยู่ตรงเลนกลางๆ ตรงกลางๆ เลนนะครับ เห็นบ่ รถกระบะแล่นลุยมากับมอไซค์ครับ แล้วกับรถฟอร์จูเนอร์ครับ นู่นครับ ลุยน้ำกันแบบนี้เลย ใช้รถใช้ถนนกะใช้ความระมัดระวังแหน่เด้อครับ เห็นใจรถมอไซค์นะครับ หรือเห็นใจคนที่เดินอยู่ข้างฟุตบาทแหน่ บ่แม่นฟ้าวรีบฟ้าวเหยียบ สาดน้ำใส่คนอื่นเขา เวลา ณ ช่วงนี้นะครับ คนกำลังสิเลิกงาน บางบริษัทบางโรงงานเลิกงานพอดีครับ 5 โมงกว่าๆ ครับ 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ 17 นาฬิกากับ 18 กว่านาทีครับ รถก็สัญจรไปมาประมาณนี้ล่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ ให้เบิ่งครับ ซูมเข้าไปใกล้ตรงริมถนนนะครับ ริมฟุตบาทว่าน้ำท่วม ท่วมแทบจะเสมอกันกับฟุตบาทครับนะครับ เห็นบ่ครับ รถกระบะ รถเก๋งแล่นผ่านไป รถมอไซค์ลุยมานะครับ แทบจะว่าเสมอกับริมฟุตบาทเลยนะครับ น้ำท่วมตอนนี้ น้ำนองแล้วครับ น้ำท่วมแบบนี้ผมคิดได้อย่างเดียวครับ แต่สมัยผมอยู่บ้านนอกครับ แต่สมัยผมถอดเสื้อผ้าเล่นน้ำลุยน้ำอยู่ตามบ้านนอกครับ โอ้ย ลุยน้ำตากฝน เตะน้ำใส่กันสนุกสนาน เล่นม่วนซื่นโฮแซวครับ ม่วนกรุบล่ะ แถวบ้านนอกผม เด็กอีสานบ้านนอก ผู้ใดได้เล่นน้ำฝนแบบนี้ โอ้ย สดชื่นครับ สนุกสนานเฮฮา ถ้าย้อนไปได้ ย้อนไปเล่นแบบเก่าครับ แบบเก่าแบบเดิมแถวอีสานบ้านนอก มีความสุขครับ เล่นสนุกสนานม่วนซื่นเฮฮานะครับ เล่นกับพวกเด็กน้อยหมู่เดียวกัน อุ้ย คักครับ สุดคัก แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นแถวในกรุงเทพและเขตปริมณฑลก็บ่ได้เฮ็ดหยังล่ะครับ นั่งเบิ่งน้ำจั่งซี้ล่ะ นั่งเบิ่งฝนครับ นั่งฟังเสียงฝน สิไปถอดเสื้อลุยน้ำแข่งฝนคืออยู่แถวบ้านนอกเราบ่ได้ครับ เขาสิว่าเป็นบ้า บ้า บ้าแล้วนะ เขาสิว่าจั่งซี้ อายเขาอีกครับ เบิ่งครับ เบิ่งมอไซค์ลุยน้ำ ค่อยๆ ขับ ค่อยๆ ขี่เอาเด้ เพราะว่าเพิ่นบ่กล้ามาริมๆ ฟุตบาทครับ เพราะว่ามันนั่น ตรงแถวริมๆ ฟุตบาทน้ำมันท่วมสูง มันท่วมลึก เพิ่นก็สิพากันไปขับอยู่ตรงนู้น แล้วไปออกันอยู่แถวกลางๆ ครับ อยู่ใจกลางถนนครับ ฝั่งเลนพุ้นก็อยู่ตรงกลาง ฝั่งเลนนี้ก็ไปอยู่ชิดอยู่ตรงกลางครับ รวมๆ กันอยู่ตรงกลาง ริมๆ ถนน ขอบถนน จะบ่มีผู้ใดสิขับรถ เพราะว่าน้ำมันท่วมลึกครับ น้ำมันท่วมสูง เพิ่นก็เลยไปขับอยู่ตรงนั้น ท่านผู้ชมที่ชมคลิปวิดีโอเด็กบ้านนอก ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีครับ มีเงินมีทอง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้สุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการทุกคนทุกท่านครับ สุดท้ายแล้วต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ